สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันเรื่อง serverless และ container เนี่ยมันแตกต่างกันยังไง และอย่างที่ สอง คือเมื่อไหร่เราควรที่จะใช้อันไหนนะครับ ถ้าเริ่มก่อนนะครับว่า serverless กับ container เนี่ยมันคืออะไรละกันนะครับ เซิร์ฟเวอร์เริ่มจาก container ก่อนละกันนะครับ container เนี่ยก็แอปอาจจะเป็นอะไรที่มีอยู่ในคลาวด์หลาย ๆ เจ้าเนาะทั้งสอง service นี้ ไม่ว่าจะเป็น เอ ดับเบิลยู เอส Azure นะครับหรือ จี ซี พี ก็จะมี service ที่เกี่ยวกับ Container App แล้วก็ Serverless นะครับ โดยนิยามคำว่า Container App คืออะไรนะครับ Container App ก็อาจจะยกตัวอย่างเช่นออย่างตัว Azure Container App หรือจะเป็น Google Cloud Run อะไรเงี้ยนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นใน Container App อะครับ คือเราอาจจะต้องให้ให้ Docker Image กับตัว Container App Service ไปนะครับ แล้วมันก็จะสามารถที่จะ deploy เป็นเว็บแอปพลิเคชันให้เรานะครับ ซึ่งก็อาจจะรัน ยี่สิบสี่เจ็ด ก็ได้นะครับ สามารถที่จะ ให้เราเซตได้ว่าอยากจะได้ replica เท่าไหร่นะครับ เช่น ศูนย์ replica หนึ่ง นะครับ max หรือ minimum replica เนี่ยเท่าไหร่ เราสามารถที่จะเซตได้นะครับ พูดง่ายๆนะครับศูนย์ replica แปลว่าเออเซิร์ฟเวอร์ตัวนี้มันมันมันดับอยู่ มันปิดอยู่ ส่วนหนึ่ง replica เนี่ยก็เหมือนกับว่ามีเอ่อ instance instance หนึ่งที่ยกตัวอย่างเช่นก็อาจจะเป็นสอง ซี พี ยู เอ่อสี่ กิกะไบต์ RAM เนี่ยที่คอยวิ่งอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆนะครับทำให้คนสามารถเข้าเว็บไซต์ได้หรืออะไรก็ว่าไปนะครับ ถ้า replica เป็นศูนย์ก็เหมือนกับว่าเราเข้าเว็บไซต์แล้วมันก็เข้าไม่ได้นะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นลักษณะของ Container App เนาะซึ่งเอ่อซึ่งนะครับเอ่อ serverless เนี่ยมันมันต่างกันยังไงนะครับไอ้ serverless เนี่ยมันออกแบบมามีประโยชน์อยู่หลายส่วนละกัน แต่ประโยชน์ที่มันมีเนี่ยครับคือมัน transition จากการที่เราต้องเขียนนะครับโค้ดนะครับแล้วก็ manage container เนี่ยนะครับเราก็ไม่ต้อง manage ไอ้ container image ไอ้ docker image พวกนี้แล้วนะครับ เราแค่เขียนโค้ดอย่างเดียว แล้วก็เอาโค้ดของเราเนี่ยไปใส่ใน serverless service นะครับ ยกตัวอย่างเช่น Azure Function หรือ Function App ของ Azure เนาะแล้วก็ เอ ดับเบิลยู เอส Lambda แล้วก็ Google Cloud Function นะครับ พวกนี้จะเป็น serverless ถามว่า serverless เนี่ยคืออะไรนะครับ serverless เนี่ยความหมายมันคือนอกจากว่าเราจะแค่ manage image น้อยลงนะครับ ข้างหลังบ้านเนี่ยตัว cloud provider เอ ดับเบิลยู เอส จี ซี พี ต่างๆ นานาพวกนี้ครับ มันจะทำการ scale นะครับ replica ให้เราเอง เช่นบางทีเนี่ยมันไม่ค่อยมี request มาใช่ไหมครับ มันก็อาจจะออยู่ในศูนย์ replica แต่พอแบบมี request มาเยอะๆ มัน scale ได้ระดับร้อย replica เลยนะครับ โดยที่เราไม่ต้องทำอะไร แล้วพอคนคุยน้อยลง หรือพอมี request เข้ามาน้อยลงอะครับ มันก็จะ scale down ได้ในแบบอัตโนมัตินะครับ ไม่ใช่ว่า container app ก็ทำไม่ได้ container app ก็ทำได้ แต่ว่า serverless เนี่ยมันจะมี control น้อยกว่าเทียบกับ container app นะ ทีนี้พอเรา เข้าใจแล้วว่า container app และ serverless เนี่ยแตกต่างกันยังไง เราลองมาเล่าละกันว่า scenario ไหนเนี่ยควรใช้อะไรนะครับ ใน article เนี่ยเขาก็เล่ามาให้ฟังว่าถ้าหากว่ามี request ที่เข้ามานะครับ ใช้เวลานะอาจจะต่ำกว่า ห้า วิแล้วกัน สิบ วินะครับ ประมาณ สิบ วิยกตัวอย่างนะครับ request หนึ่งเข้ามา สิบ วิก็คืออาจจะเป็นเเราอัปโหลดของเข้าไปใน storage ใช่ไหมครับ แล้วก็ยิง storage เนี่ยก็มี trigger นะครับ เรียกไอตัวเอ่อ let's say serverless ตัวนี้นะครับ แล้วมันใช้เวลาแค่ ห้า สิบ วิในการ process อันนี้ครับก็คือความหมายของความสั้นนะครับ ใช้ สิบ วินาทีในการรันฟังก์ชันสักอย่างหนึ่ง แล้วก็ load เนี่ยมัน frequent นะครับ ถ้าเป็นกรณีนี้นะครับ serverless จะถูกกว่าเทียบกับ container app นะครับ เหตุผลเพราะอะไรนะครับ เหตุผลเพราะว่า ถ้าสังเกตเส้น สอง เส้นนี้นะครับ ก็คือจะเห็นว่าถ้าเป็น container app อะครับ เราต้องจ่ายเป็นเช่นสีฟ้านะครับ ตลอดเลยหนึ่ง หนึ่ง replica อะไรเงี้ยนะครับ เรื่อยๆนะครับ แต่ว่าถ้ามันเป็นตัวเอ่อ serverless เนี่ย ตอนที่มันมี load อะเดี๋ยวตัวเอ่อ ตัว replica เนี่ยมันมันขึ้นไปเองนะครับ แล้วพอที่ load มันน้อยเนี่ย replica เนี่ยมันลงมาเองนะครับ แล้วก็ขึ้นไปใหม่ตอนที่มีมี load ทำให้ อ่ามันจะ spin up instance ก็ต่อเมื่อมันมีความจำเป็นเท่านั้นนะครับเรา cost มันก็เลยถูกลง เพราะว่าสุดท้ายเนี่ยราคาของ serverless เนี่ยมันคือ สมการว่าเอาระยะเวลาในการ execute ฟังก์ชันหนึ่งเช่น สิบ วินะครับมา เอ่อแล้วก็เกี่ยวข้องกับว่าเราใช้ resource RAM อะไรเงี้ยเท่าไหร่นะครับนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นเคสที่อาจจะเหมาะกับ serverless มากกว่านะ ส่วนเคสอีกเคสหนึ่งอะครับก็คือเขาก็เล่าต่อว่าเออถ้ามันเป็น job เนี่ยที่เกิดขึ้นมากกว่า สิบ นาที อาจจะ สิบถึงสิบห้า นาทีอะไรอย่างเงี้ยครับ อันเนี้ยก็อาจจะไม่เหมาะนะครับที่เราจะใช้ serverless เนาะเราอาจจะใช้ container app job เอ่อ container app เนี่ยผมขอเล่าเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับ ก็คือมันจะเป็นเหมือนเอ่อเหมือนว่าเราสามารถที่จะ set replica ได้ใช่ไหมครับ ว่ามันอยากจะให้มันเป็นศูนย์หรือหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเราสามารถทำ job ได้นะครับ บอกว่าเออในช่วงเวลานี้และเนี้ยนะครับอยากให้คอนเทนเนอร์เนี่ยมันเปิดนะครับ เอ่อให้มันเปิดเป็นหนึ่ง replica นะครับ แล้วก็รัน job นี้ให้เสร็จ นะครับ ไม่เหมือน serverless ที่เรา control replica ไม่ได้ แต่นะครับ เรามาดูกราฟกันนะครับกราฟกราฟนี้ก็กำลังจะบอกว่าเฮ้ยยิ่งเอ่อถ้าเป็นสีฟ้าครับเป็น container app job ใช่ไหมครับ เราก็สามารถที่จะ set ซี พี ยู RAM ได้นะครับในในเวลาที่เราที่ที่มี load สีดำนะครับขึ้นมา ก็คือเราเซตเท่าที่มันมี เรารู้อยู่แล้วว่ามันจะเกิดขึ้นเท่าไหร่นะครับ เราก็เซตเท่าที่จำเป็นนะครับ แต่ทางกลับกันถ้าเป็นเป็น serverless เนี่ยมันก็อาจจะ spin up เอ่อ instance ขึ้นมาช้าหน่อยนะครับเพราะมันไม่รู้มันจะมี load ขึ้นมาตอนไหน เราค่อยลงไปทีหลังทำให้มีการเปลือง resource ขึ้นมากขึ้นอะไรเงี้ยนะครับ เสร็จแล้วก็มาอันที่สามนะครับก็คือ unpredictable load ก็คือไม่รู้เลยว่าเออ load มันจะมาตอนไหนอยู่ดีมันจะมี spike อะไรเงี้ยครับ ก็มองว่าตัว container app ก็อาจจะแพงกว่า เพราะว่า container app บางทีเราก็ไม่รู้ว่าเราก็อาจจะ estimate แบบสูงๆไปก่อนใช่ไหมครับ ว่าแบบเอออาจจะจ่ายเท่าสีฟ้าไปเลย แต่ว่าจริงๆอ่ะไอตัว serverless เนี่ยตอนที่มันไม่มี load อ่ะมันก็จะมี replica ต่ำอัตโนมัติใช่ไหมครับเราก็พอมี load spike เข้ามามันก็ scale instance ได้อัตโนมัตินะครับแล้วก็ลงได้อัตโนมัตินะครับทำให้ cost มัน effective กว่าใน unpredictable load โอเค รวมถึง internal tool นะครับ ก็ต้องมาดูกันอีกทีว่าใช้ serverless หรือเอ่อหรือ container app แต่ว่าคำตอบก็คือว่าเราอ่ะควรเรา solution หนึ่งอ่ะมันไม่จำเป็นจะต้องเลือกว่าจะใช้ serverless อย่างเดียว หรือมันไม่จำเป็นจะต้องเลือกว่าจะใช้ container เอ่อ app อย่างเดียวนะครับ มันสามารถเอามา mix and match ได้ แล้วแต่ว่าสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันจำเป็นยกตัวอย่างเช่นเอ่อถ้าเราอยากจะทำ task อะไรที่มันน้อยกว่า สิบ วินะครับ เช่นเอ่อมีรูปภาพอัปโหลดไว้แล้วใน Cloud Object Storage ทีนี้เราอยากจะส่ง job ไปต่ออะไรเงี้ย อันนี้ก็อาจจะใช้ serverless ก็ได้นะครับ รวมถึง the actual job อะที่มันไปรันอะไรที่มันยาวๆ ค่อยใช้ container app ก็ได้เหมือนกันอะไรเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับใน article เนี่ยเขาก็เล่าให้ฟังว่า break even point อะครับของว่าเราจะควรจะใช้ serverless หรือควรจะใช้ container app นี่คือตอนไหนนะครับเขาก็เล่าให้ฟังว่ามันคือประมาณ ห้า นาทีเนาะก็คือถ้าเกิน ห้า นาทีก็ไปใช้ตัว container app ดีกว่านะครับ ไม่อย่างนั้นมันจะแพงเทียบกับ serverless นะครับ อันนี้คือเป็น experiment ที่เขาเจอมานะครับ แล้วเขาก็มาแชร์ให้ฟังหรือถ้า invoke นะครับจำนวนครั้งเนี่ยเยอะ เช่นแสนครั้งต่อวันหรือมากกว่าเนี่ย serverless ก็เริ่มจะไม่คุ้มแหละ เพราะอย่าลืมสมการของ serverless เนี่ยคือ time for x จำนวนเวลาที่ execute นะครับ แล้วก็จำนวนครั้งที่ execute นะครับ ลืม times of execution นะครับอือฮึก็คือมันมันคือระยะเวลาและจำนวนครั้งที่เรา execute นะครับคูณแรมนะครับ ก็สรุป serverless นะครับ เอาไว้สำหรับอะไรที่มันใช้เวลาสั้นแต่ว่าอาจจะมี load อยู่ดีก็ spike ขึ้นมานะครับ container ก็เอาไว้สำหรับอะไรที่มันใช้ระยะเวลานานในการแก้ไขหรือว่าเออ run นะครับ สุดท้าย cost เนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ตัวเอ่อ serverless service กับ container app service อย่างเดียว แต่ก็อาจจะมีแบบ hidden cost อยู่ในมุมอื่นๆด้วยครับยกตัวอย่างเช่น บางทีเรารู้สึกว่า Azure Function เนี่ยมันมันมีเรียกว่า cost อ่ามันมันมี cold start ใช่ไหมครับ ก็คือแบบเราบางทียิง request ไปแล้วมันช้ารอบแรกแล้วมันค่อยๆโตขึ้นมาแล้วมันค่อยๆเร็วทีหลังใช่ไหมเราก็เลยอยากจะ ping เรื่อยๆใช่ไหมครับ การ ping เนี้ยแหละก็คือจะเพิ่ม cost นะครับให้เราด้วย แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าบางทีตอนที่เรา run ของพวกนี้มันก็อาจจะมี log กับ monitoring ที่ที่ที่คิดเงินอยู่ข้างหลังบ้านนะครับ รวมถึงการที่เราใช้ container app อย่างเงี้ยครับ หรือว่าอะไรต่างๆนานาเนี่ยมันก็จะมี load balancer ที่ spin up ขึ้นมานะครับ โดยเฉพาะในใน cloud พวกนี้นะครับ แล้วก็มี factor อื่นๆเนาะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยผมก็จะเอ่อมาแชร์ให้ฟังประมาณนี้แล้วกันว่า Container App Serverless ต่างกันยังไง และเอ่อตอนไหนควรจะใช้อันไหนนะครับ ลาไปเท่านี้ สวัสดีครับ